เวลาเราพ่นรอบสุดท้ายแล้วนะครับมันชอบมีฝุ่นจากละอองสีนะครับมัน ไปเกาะ อยู่นะครับทำให้มัน ไม่ไม่ลื่นไม่สวยนะครับมันจะเกาะอยู่ข้างในนะครับเวลาเราพ่น รอบสุดท้ายแล้วมันมักจะมีอย่างนี้ตลอดนะครับผมมีวิธีแนะนำมาบอกเพื่อนๆนะครับ ผมใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดสุดนะครับ และ ติดกับเครื่องปั่นตัวนี้นะครับ แล้วก็ขัดให้มันทั่ว ทั่วเนื้องานเลยนะครับที่ว่ามันสากที่ว่ามันมีเม็ดฝุ่นเกาะครับ พอเสร็จแล้วเราเราก็เป่าฝุ่น ให้สะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มาใช้อันนี้นะครับใช้ทินเนอร์ล้วนๆเลยนะครับ ใช้ทินเนอร์ที่อันนี้ผมเทไว้ในแกลลอนนี้นะครับ ไปพ่นทับนะครับ พ่นทับทั่วทั้งตัวนะครับโดยใช้ทินเนอร์เปล่าๆนะครับมันสามารถที่จะเก็บฝุ่น ให้มันแนบกับตัวตู้นะครับแล้วก็พอแห้งแล้วมันก็จะสวยเนียบลื่นนะครับทั้งตัวเลยโดยไม่ต้องใช้แปรงทารอบสุดท้ายอีกทีนะครับ เพื่อนๆลองทำดูนะครับ นี่ครับโดยการพ่นไปทั่วเลยนะครับ อันนี้ผมพ่นเสร็จแล้วนะผมพ่นสาธิตให้ดูเฉยๆครับ ลองทำดูนะครับวิธีนี้ก็ทำให้เราไม่ต้องมา เอาแปรงมาทาอีกนะครับโดยใช้วิธีขัดให้มันละเอียดทั้งตัวเลยนะครับมันสามารถช่วยได้นะครับ งานของเราก็ มันไม่เป็นรอยกระดาษทรายครับเพราะว่าเบอร์ละเอียดนะครับพอพ่นแล้วมันก็จะออก เนียบสวยเหมือนเดิมนะครับ สีด้านมันก็ยังด้านอยู่เหมือนเดิมนะครับ ลองดูนะครับทุกคนวิธีนี้ประหยัดเวลาขึ้นเยอะนะครับ ขอบคุณครับ